สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม กันยายน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของ SET ในช่วงบ่ายนะครับว่า เป็นแนวโน้มใดนะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับ ปรากฏว่า บวกอย่างแรงนะครับ SET บวกขึ้นไป สิบสี่ จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุด ศูนย์สอง จุดนะครับ ก็คือบวกไป สิบสามจุดสามแปด จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็บวกเขียวๆตามมานะครับ สองจุดห้าแปด จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบจุดสองสี่ จุดนะครับ ราคา บวกขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูนะครับว่า SET นี่บวกหรือบวกจริงหรือเปล่า เราเป็นแนวโน้มขาขึ้นจริงหรือเปล่า ครับ เราจะต้องดูว่าเขาเป็นแนวโน้มขาลงหรือขาขึ้นนะครับ ถ้าเราดูจริงๆก็จะเห็นว่า SET ขึ้นขึ้นแต่ว่าเขาอยู่ในแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าราคาสามารถพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันขึ้นไปจริงนะครับ ถ้าสามารถพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันนะครับ SET ถึงจะเป็นขาขึ้นนะครับ SET ถึงจะเป็นขาขึ้น แต่ถ้า ราคาไม่เกินเส้นสองร้อยวันขึ้นไป หมายความว่าราคาจะต้อง sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ถือว่าถ้าท่านนักลงทุนที่เก็งกำไรก็น่าจะขายในขณะที่มันขึ้นนะครับ คือขึ้นราคาขึ้นมาท่านต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีนะครับ ถ้าที่ท่านทำกำไรได้นะครับ แล้วก็ไปรอที่ราคาต่ำๆนะครับ รอช้อนที่ราคาถูกๆนะครับ เพราะยังไงเสียราคาถ้ามัน sideway down มันจะต้อง ลงมาที่จังหวะต่ำสุดนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของใครของมันนะครับ อันนี้คือ อธิบายท่านได้ลองพิจารณาดูเฉยๆนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จงค่อยๆดูกันไป แล้วก็ตัดสินใจจากการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ เพราะนั้นตอนนี้เรายังคงจะต้องเอาใจช่วยให้ราคา พุ่งขึ้นไปเกินเส้นสองร้อยวันให้ได้นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ ซึ่ง SET นะครับ ซึ่ง SET ถ้าเราดูตอนนี้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย หกสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าน่าจะผ่านเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้ เพราะนั้นก็ลุ้นให้ราคานั้น ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้นะครับ เพราะว่า จะได้จบรอบขาลงสักทีนะครับ วันนี้เราจะเข้าเก็งกำไรกับ Top Money In เช่นเคยนะครับ ดูว่านักลงทุนนำเม็ดเงินเข้า หุ้นตัวหนึ่งตัวใดใน ห้า ตัวตัวแรกของตารางนี้นะครับ Top Money In นะครับ ตัวแรกก็คือ SCB นะครับ SCB หรือยานแม่วันนี้ก็บวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับ ราคา ถือว่าบวกขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไป สี่ร้อยหกจุดสี่ศูนย์ million นะครับ ตัว SCB นี้ก็คือเดิมทีก็ เป็นผู้ให้กู้ อี เอ นะครับ หุ้น อี เอ นะครับ ก็มีแผนให้กู้เป็นแสนล้านนะครับ ถือว่าแต่ว่าในการให้กู้นั้น อี เอ ก็ เจออ่าคือการ สะดุดแข้งสะดุดขาตัวเองนะครับก็ผู้บริหารไม่ไม่มีอ่า เขาธรรมาภิบาลนะครับก็โดนสอบโดนอะไรไปนะครับยึดทรัพย์ไปนะครับ เอส ซี บี ก็เลยตกล่างแหไปด้วยโดนไปด้วยแต่ว่า แต่ว่า เอส ซี บี เขายังคงเป็นแนวโน้มและทำกำไรได้ตอบมานะครับ ก็ ดูเหมือนว่านะครับ ราคาก็ยังคงทำกำไรแล้วก็ มีการปันผลนะครับเห็นว่าสามเดือนที่ผ่านมาใน เอส ซี บี ก็บวกไป สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ แปดจุดห้าห้า เท่ามี ยิวที่ เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วมี อี พี เอส ที่ หกจุดสามสอง สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็มีการปันผล ล่าสุดที่ สอง บาทนะครับ เดิมที เอส ซี บี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่พา ปีที่แล้วคือปลายปีที่แล้วก็ประกันก็คือปันผลไป เจ็ด บาทนะครับตอนนี้ล่าสุดกลางปีนี้ก็คือปันผล สอง บาทนั่นเองนะครับก็ยังคงเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็เลยบวกขึ้นมาตอนนี้บวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับไปดูว่าแท่งเทียนของ เอส ซี บี นั้นจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แนวโน้มขาลงแต่ว่า ในจังหวะขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องมีการเดินทางหรือ ลากราคาให้ sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อจุดดึงเพื่อจุดดึงกรอบ linear regression จาก sideway down นี้ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับที่ราคาของ เอส ซี บี จะ sideway ขึ้นไปเราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่านะครับ volume เป็น volume ขายสีแดงส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็มี เจ็ดจุดสี่หนึ่ง million นะครับแต่ว่า อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นราคาก็เลยยังบวกขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น zero โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไป ยืนยันไปขาขึ้นจาก parabolic SAR เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องค่อยๆ ทะลุกรอบ linear regression ขึ้นไปนะครับอาจจะไปทดสอบ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ราคาเต็มที่อยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหก บาทนะครับ หนึ่งร้อยแปด บาทนะครับขออภัยนะครับราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับ เอส ซี บี นะครับ ถัดมานะครับ AWC AWC ตัวนี้ก็ขึ้นตาม SET นะครับเดิมทีเขาก็ราคาย่อนะครับตัวนี้ ราคาจะไปที่สองบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอส ซี บี วันนี้บวกไม่ใช่ AWC หลังจากที่หลุดจาก วงจรของ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ หลุดออกจากหุ้น เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ร่วงลงมาราคาก็วันนี้ก็เพิ่งบวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับราคาอยู่ที่ สามบาทสี่สิบหก สตางค์นะครับสามเดือนที่ผ่านมานะครับก็ลบไป สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ยี่สิบ เท่านะครับ yield ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของเขานะครับราคาก็ยังคง ทะลุ sideway ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ถ้าบอกว่าเป็นขาขึ้นจริงๆนั้นยังไม่เป็นขาขึ้นอย่างแท้จริงเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลากเส้น trend line นะครับ trend line มันจะต้องผ่านตรงนี้ซึ่ง ราคายังไม่สามารถผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะครับ คือถ้าเราลากสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับ เขาจะต้องมีราคามากกว่าสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากำลังดีดกลับขึ้นไป แล้วก็เป็นกำลัง rebound นะครับเพราะฉะนั้นต้อง ถ้าเป็นการเก็งกำไรที่ดีจะต้องรอให้ราคาเหนือ อ่ะ เหนือสามบาทหกสิบขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่สามบาทสี่สิบแปดใช่ไหมครับถ้ามันจะดีดกลับหรือ rebound ราคาจริงจะต้องเลยราคาที่สามบาทหกสิบขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคง ถือว่าเป็นขาลงนะครับราคายังย่อตัวแล้วก็จากแนวโน้มหรือวัฏจักรของราคาจากต่ำสุดขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดถัดมาก็จะต้องลงมาต่ำสุดนะครับยังไงเส้นราคาจะต้องลงไปต่ำสุดนะครับ volume ออกนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี sideway ไปด้านข้าง โอ วี วี side ขึ้นนะครับเพราะนั้นเราต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ว่าราคายังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้าง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้านักลงทุน มั่นใจในตัวนี้แล้วก็ ควรจะ ต้องขายนะครับคือต้องขายนะครับ ถ้าขึ้นสูง AWC ต้องขายเพราะว่า ถ้าโอกาสถัดมามีโอกาสที่ราคาจะลงไปต่ำ ราคาจะลงมาต่ำที่ สองบาทแปดสิบนะครับ ราคาของ AWC จะมาที่สองบาทแปดสิบ ถ้ามันขึ้นเนี่ยเราต้องขายนะครับ แนะนำแบบนี้แต่ว่าท่านไม่เชื่อก็ได้ แล้วแต่ท่านนักลงทุนนะครับแต่ว่าทางแอดมิน ลุงนี่ก็จะบอกว่าแนะนำว่าควรจะขายถ้าเขาขึ้นนะครับเพราะอย่างน้อยราคามันต้องเป็นไปตามวัฏจักรของราคานะครับก็คือ มันจะต้องเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ คือมันขึ้นสูงสุดแล้วมันจะต้องลงมาต่ำสุดนะครับ ต้องเป็นเช่นนี้นะครับอันนี้ก็ แนะนำให้ท่าน ลองพิจารณาขายแต่ ต้องเชื่อใจตัวเองนะครับแล้วก็มีแผนป้องกัน ล่วงหน้าหรือเอาง่ายๆว่าท่านต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ถ้าราคามันร่วงลงมาท่านต้อง cut loss ทันทีนะครับต้องระมัดระวัง AWC ให้ดีนะครับเพราะว่าหุ้นเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ถัดมานะครับตัวที่สามก็คือ ที ที บี อี พี นะครับ ตัว พี ที ที อี พี นะครับปตท อี พี นั่นเองนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้นสามร้อยสิบเอ็ด million นั่นเองนะครับ ตัว AWC ก็มีเม็ดเงินเข้าไปสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ สามเดือนที่ผ่านมานะครับ ติดลบไป เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไปอีก อ่าลบไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ลบไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ เจ็ดจุดศูนย์สาม เท่ามี yield ที่ หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ สิบจุดเจ็ดห้า สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ สี่จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ดูจังหวะแท่งเทียนของ PTTEP นะครับเป็นจังหวะ sideway down นะครับ จังหวะของเขาจะค่อยๆลงต่อนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับเขาจะเป็นสีเขียวสีแดงแต่ว่า เขาจะต้องลงมาต่ำที่จุดกรอบนี้เนี่ยด้านล่างก่อนนะครับ ถ้าแตะแล้วก็ถือว่าเป็นจุดต่ำสุดเรียบร้อยแต่ถ้ายังไม่แตะยังมีโอกาสลงได้ต่อนะครับ ถ้าตรงนี้ยังไม่แตะนะครับ ถ้ายังไม่แตะถ้ายังไม่แตะเส้น linear ด้านล่างนี้นะครับ ต้องแตะเส้นสีแดงก่อนนะครับเพราะว่าถ้าแตะเสร็จปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังก็ยังถือว่ายังคงจะต้องรอให้มันแตะกรอบด้านล่างก่อนนะครับเพราะว่าอะไรครับ volume ขายเส้นส่วนใหญ่นะครับที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง million อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway down โอ วี วี ก็ยังคง sideway down เพราะฉะนั้น เครื่องมือบอกว่ายังคงเป็นขาลงเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเชื่อเครื่องมือ รอให้เขาลงต่ำกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วราคามันจะดีดกลับขึ้นไปถ้านักลงทุนต้องจับตามองตับจับตาดูนะครับ ค่าของปตท อี พี นะครับยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ ยังไม่ต้องขึ้นนะครับ ถัดมานะครับตัวที่สี่ก็คือ CPALL นะครับ CPALL วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับอยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ดห้า สปะให้สตางค์นั่นเองนะครับ สามเดือนที่ผ่านมา CPALL บวกขึ้นมาจาก ข่าวข่าวของเงินดิจิทัลนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้จะได้รับ ผลงานที่ดีนะครับของ คือ ของ CPALL ของเจ้าสัวนี่เองนะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับบวกไป สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด เท่าแล้วก็มี yield ที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม จุดหนึ่งจุดสามเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็มีเคยปันผลที่หนึ่งบาทนะครับ ก็กำลังลุ้นขึ้นไปนะครับ ราคาของ ของหุ้นของกราฟแท่งเทียนก็ยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับก็จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ ราคากำลังจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็คือเป็นขาขาขึ้นนั่นแหละ โอกาสที่จะไปทดสอบ หกสิบเอ็ดบาทจุดเก้าศูนย์ นะครับ ราคาสูงสุดนะครับของแนวโน้มหนนี้นะครับ เป้าใกล้สุดก็คือหกสิบบาทแล้วหกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์นะครับตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ หกสิบบาทจุดเจ็ดห้า สตางค์นั่นเองนะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นนะครับด้วยจากที่เราเห็นนะครับมี parabolic สาร์รองรับ แม้ว่า volume เข้าเล็กน้อยเพียง สิบเอ็ด volume สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง million นะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปก็จะชน overbought โอ วี ก็ sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง โอ วี วี ก็ sideway ถึง sideway ขึ้นไปเพราะนั้น ราคายังค่อยๆ เหนือขึ้นไปแล้วก็จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญสูงสุดที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้าห้า สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับ ก็ถ้านักทุนก็ยังคงถือเก็งกำไรต่อไปนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือตัว เจ บี ซี นะครับ เจ บี ซี นะครับ ก็ราคาบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสามศูนย์ สตางค์ มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า million นะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับ แล้วก็มี สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดสี่สี่ สตางค์ เปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกสอง เท่านะครับ มีอยู่ที่ สามจุดห้าหก เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของแท่งเทียนนะครับยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทาง อาจจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่เส้นสองร้อยวันคือราคา ยี่สิบสาม บาท โดยปัจจุบันที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ volume เข้านะครับเข้า volume เข้าก็วันนี้ก็อยู่ที่ สิบห้าจุดห้าแปด million นะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ Sideway up ขึ้นไปที่ หกสิบห้า แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง Sideway เหนือเส้น Signal นะครับ โอ บี วี ก็ Sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเครื่องมือต่างๆยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ บี เจ ซี ยังคงมีโอกาสเป็นขาขึ้นต่อไป แล้วก็มีโอกาสที่กลับแกนแกน linear regression นะครับ ตอนนี้ sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไป ถ้าเขายังคง sideway และยืนเหนือ เส้นกรอบ linear regression น้อยๆขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อใครจึงเชื่อใจตัวเองว่าท่านเห็นแน่ชัด ท่านเห็นว่าราคาจะขึ้นจะลงเป็นไปอย่างที่ท่านกำหนดเองนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองมองให้ออกแล้วก็ทำให้เป็นเข้าให้ออกออกแล้วก็เข้าให้ได้กำไร ออกให้ได้กำไรนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรให้กับตนเองนะครับ เพราะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ